วันนี้แม่ซีจะมาชวนทำเต้าฮวยนมสดกันค่ะเริ่มจากการแช่ผงวุ้นในน้ำเปล่าที่เตรียมไว้
ค่ะ
10 นาที จากนั้นก็นำไปต้มด้วยไฟกลางจนเดือดพล่านผงวุ้นละลายจนหมดถ้าเกิดผงวุ้นละลายไม่หมดจะทำให้เต้าฮวยไม่เซ็ตตัวนะคะ
หมด
จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปคนให้ละลายดี ตามด้วยนมสดรสจืด 500 กรัม ครีมเมอร์ 200 กรัม คนให้ทุกอย่างเข้ากันดี แล้วก็รอให้กลับมาเดือดอีกรอบ ห้ามให้เดือดพล่าน เดือดแค่ขอบหม้อก็พอ ถ้าเกิดว่าเดือดพล่านจะทำให้ครีมแยกชั้นได้ค่ะปิดแก๊สยกลงรอให้ส่วนผสมอุ่นตัวลง
ค่ะ
แล้วนำไปเทใส่ถ้วยเต้าฮวยประมาณครึ่งถ้วย พักไว้ให้เซ็ตตัวดี ไปต้มน้ำราดกันต่อนะคะ
ดี
เทน้ำเปล่าใส่หม้อรอให้น้ำเดือด แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายคนให้ละลายดีจากนั้นก็ใส่นมสดรสจืดแล้วก็ครีมเมอร์ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ
ดี
รอให้กลับมาเดือดขอบหม้อก็ยกลง พักให้เย็นสนิทสำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วสามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ พอน้ำราดเย็นสนิทก็เทลงไปในถ้วยเต้าฮวยจนเต็ม
ค่ะ
เราสามารถทำเป็นหน้าฟรุตสลัดก็ได้ โดยการนำฟรุตสลัดกระป๋องมาเทแยกน้ำเชื่อมจากนั้นก็ตักไปใส่ในถ้วยเต้าฮวย
เชื่อม
จะราดน้ำราดหรือว่าจะแยกก็ได้นะคะ สูตรนี้ทำได้ 12 ถ้วยบอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะ